สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็พบกับช่องบ่าวปรีชาคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมายามเบ็ดยามมองคือเก่า รุ่นว่าสิมานอยู่บ่มานเนาะพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานนี้ก็มานอยู่พี่น้อง มาลุ้นมื้อนี้สิมานอยู่บ่ อ่ะ ใส่หม้องเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะเอาเป็นเพียกเนาะตกมาก็ตกหม้องเก่า มายามเบ็ด เหยื่อเหยื่อปลาน้อยเหยื่อกุ้งพี่น้อง สิมีหยังถืออยู่บ่เด้ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องปลาพี่น้องมาลุ้นนำกัน ได้แล้วพี่น้อง ปลายังไง อ่าฮะ เนาะปลายางอีกแล้ว ปลายางป่อง ปลายางถือเนาะช่วยเกี่ยวครับ เกี่ยวเบ็ด ตัวแรกแหกหมาน โอ้โหเป็นเกี่ยวคักนะ นี่นี่บ่มีรุดนะพี่เนาะ เกี่ยวคักเนาะ ตัวแรกแหกหมานมาแล้ว คักคักเถอะ ตัวใหญ่เติบเนาะ
ปลดปลาบ่
หมดปลา ปลายาง ได้แล้วหนึ่งโตพี่น้อง ยามเพียกตอนแรกก็มาแล้วพี่น้องได้มาหนึ่งโตเนาะโตบักใหญ่ พอดีแกงพี่น้องประมาณครึ่งโล ปลายางแกงแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิเอาไปแกงเนาะแกงใส่หน่อไม้ส้ม แกงแซ่บๆให้พี่น้อง ไปไปรุ่นตอนต่อไปเด้อพี่น้องแล้วก็สิไป หาเหยื่อกุ้งบัดนี้พี่น้องเหยื่อมันก็สิเอาเป็นกุ้งเสียบนะ ไปหาเหยื่อ ไปหายามเอากุ้งในรอบที่เราใส่ไว้เลยพี่น้อง ไปไปลุ้นกันว่าสิมีกุ้งอยู่บ่เนาะมื้อนี้ พยายามกุ้งพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบเลย พอได้เสียบเบ็ดพี่น้อง เออ ยามซุมื้อก็บ่ค่อยถือปานใด น้ำบกน่ะบ่ค่อยถือพี่น้องกุ้ง ถ้าน้ำขึ้นน่ะสิถือดีเนาะเพราะเพิ่นเข้าตะฝั่งน้ำมันไหลแรง น้ำบกเพิ่นก็สิออกนอก ก็พอได้ใส่เบ็ดเนาะ พยายามพอได้ใส่เบ็ด ถึกหลังละสี่ห้าโต หลังลายก็เป็นสิบเลยเนาะ หลังถือหลายถือน้อย ใช้เหยื่อกุ้งนี่ปลามันก็สิ ได้หลายแบบเนาะพวกปลาหนังนี่พี่น้องส่วนหลาย ปลาหนังนี่สิกินเบิดกุ้ง ปลาเคิงปลาหยังก็กินเนาะ หลังละสี่ห้าโต พอได้เสียบเบ็ดพี่น้อง พอได้ไปเลาะปลายางเนาะ หลังนี้หลายขนาดนั้น หลังนี้เป็นสิบ หลังนี้ถือหลาย เป็นจะเซลอยู่นะ สิบปลายหลัง ได้กุ้งตัวใหญ่ปลามันก็ถือดีพี่น้องกุ้งตัวน้อยมันก็ คอยถือบ่ได้เนาะ ได้กุ้งตัวใหญ่ส่ำนิ้วมือส่ำนี้เนี่ยพอดีพี่น้องเสียบเบ็ด ปลามันก็สิมักตัวใหญ่แน่ สิยามมาตอนเดียวพอมื้อนี้เพราะว่าตอนหนึ่งบ่ได้ยามพี่น้อง บ่ยามตอนแลงมาเสียบตอนแลง ถือบ่หลายปานใด โอ้โหบ่หลายเป็นสิบเลยว่าบ่หลาย เบิ่งคือบ่หลายไปแล้วเทมาเป็นหลายเลย ได้พอเสียบเบ็ดเลยพี่น้องเอ้ยไป เสียบเบ็ดวันนี้เนาะว่าสิไล่หม้อมึงพี่น้องไล่หม้อน้อยมึงจังรอบ ไล่หม้อน้อยเบิ่งนี่สิไปเสียบเบ็ด ยามมึงรอบหลังก็ รอบก็บ่ค่อยถือพี่น้องเดี๋ยวนี้น้ำบกแฮง บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้ลมเย็นเย็น แต่ก็ได้ปลาเมื่ออยู่มากินเลยพี่น้องโตหนึ่ง เบิ่งสิยามเบิ่งรอบไป เนี่ย มาฮอดท่าแล้วสิได้เมื่อแล้วพี่น้อง สิได้เอาปลาเมื่อแกงสู่เด็กๆกินนะอาหารเช้าเอามื้อนี้ก็สิเป็นแกงปลายางใส่หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บๆเนาะ ตัวมื้อนี้ก็ได้ตัวเดียวพี่น้องก็สิพออยู่พอกินอยู่ก็ตัวบักใหญ่เนาะ เพราะว่าเราก็อยู่บ่หลายคนพี่น้อง สาม สี่ สี่คนเนาะ เจพละเพิ่นก็ไปเที่ยวมุกดาหารพี่น้อง นี่ก็อยู่สามสี่พ่อลูกพ่อแม่ลูก สิไปแกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆกินตอนเช้าเนาะพี่น้อง ไปเมื่อมื้อนี้พี่น้อง เนาะจากมาแต่หาปลาก็สิมาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ปลายางที่ไปหามาแล้วก็สิมาแกงเนาะ มาครัวก่อน
ใส่เลย ถ้วยนี้มันใช้ไม่ได้
มีตัวนั้นมันพอ
เพราะไข่เพราะ ตี้ดังไพ่บ่เป็นเพราะ ไพ่เป็นเพื่อน เพื่อน
ดังทะ นี่คือแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มนะพี่น้อง
เพื่อนดังไพ่ใส่มัน
หามาใหม่ๆก็แกงสดๆเลยนะ
แต่ว่า อยู่นี่เด็กกระปู บ่ได้ ยังวะเฮ้ยมีของ ไปแล้ว
เพิ่นกินหัวมัน
เอาลงไปเลย
เต็มท้อง
โอ้ตะ
ปลายาง
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ฟังกับไปอยู่นะผม
แกงแซ่บๆอู้ยางเพิ่นก็หลายครับ
ดังได้บ่นะ แม่น้องใส่ซึ่ง บริเวณที่ที่นะ
แกงใส่หน่อไม้ส้มนะพี่น้อง
ดังได้บ่บ่ได้ ได้ บ่ได้ ดังได้มาแล้วแต่เช้าจีซีจะไปดังไพ่เหรอ ฮะ ฮะ ฮะฮะยังไม่นะพ่อนี่
ตกครับ
กี่โต๊ะ อะไรพ่อ
อืม
บอกแล้ว
ดังดีดังไว้ดังไว้เฮ็ดกินเฮ็ดกินนี่
โต๊ะ โต๊ะ
เด็กๆเพิ่นก็ดังไฟให้เนี่ย
เจ้ากี่โต๊ะเลย กี่โต๊ะเลยแม่ว่ากี่โต๊ะเลย ไม่ไม่
แกงปลาแซ่บๆกินยามเที่ยงพี่น้อง เผื่อมาแต่หาอยู่หากินเนาะ บางทีกับแม่เพิ่นก็ไปหาเห็ด เห็ดก่อจนเต็มกระตา
มาแล้วแหละเอาเอาอันหมอกระถางลงมาเด้อ เอาทอดไข่เลย ทอดไข่ที่เอาหมูกระทะ เอาหมอกระทะทอด เออ เขาแต่ถ้าเอาหมอทอดเขาเอ้ยถ้าเอาหมอกระทะมันเอาหมอวางโต๊ะ
ปลาก็เสร็จเรียบร้อย เนื้อใสๆขาวๆพี่น้อง เป็นหน่อไม้ส้มเนาะ แล้วก็สิใส่ผัก ผงนัว มะขามเล็กน้อยพี่น้อง
เอาทางนี้แล้วก็ทอดเลย
ลงไป
ไว้
เนื้อปลาก็ได้เต็มถ้วยพอดีฮะ ถ่ายเป็นผดนะพี่น้องจั่งสิมาปรุงมัน ถ่ายเนื้อปลาก็สิสุกก่อน น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว
เขียว
สิได้ปรุงแล้วบัดนี้ ตักอันนี้ฟองออกก่อน
จะได้กิน
ใส่ไม้ส้มลงไปแล้ว สิเริ่มปรุงแล้วอันนี้ใส่ ปลาแดกเนาะ ปลาร้า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยครับ แกงปลายางนะฮะ แกงใส่หน่อไม้ส้ม กดติดตามนี่เลยพี่น้อง
บ่
แกง ปลาแซ่บๆนำกัน
มามีไม่เอา มือเอาของเขามี ไป เอาของมา
สบายดีพี่น้อง